โยเลคืออะไรครับโยเลก็พอกันอนุตตรธรรมนี่แหละเพอเจอร์พอกัน เมชุสามะไม่มีเหตุไม่มีผลเหมือนกันเพอเจอร์ อีผู้ที่มึงพูดมาเนี่ยกูไปมาหมดแล้ว กูถึงได้รู้เช่นเห็นชาติหมดว่าเป็นยังไง มึงลองไปถามมันไปนั่งคุยกับมันนะเพอเจอร์ทุกเรื่องอะ ปล่อยแสงโยเล รักษาโรคได้มึงไม่ต้องไปโรงพยาบาลสิทั้งนั้นอ่ะ ก็มันมีไงเคยออกข่าวคนตายอ่ะ รักษาด้วยแสงทิพย์น่ะรักษาคนตายป่วยอยู่ในห้องสุดท้ายตายจริงขึ้นอืดเอาแป้งมาโรยการกินเหม็นแล้วก็นั่งโยเลกันทุกวันเชื่อว่า เมชุสามารถจะชุบชีวิตให้ผู้ชายคนนี้ขึ้นมาปรากฏตำรวจลงจ้า โดนจับ ไปนั่งปล่อยแสงโยเลกันอยู่ขึ้นอืดแล้วน่ะ มึงเดยเคยดูข่าวหรือเปล่า นี่มันลัทธิปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อทำให้คนงมงายไร้สาระ แสงทิพย์รักษาโรคมันไม่ต้องมีโรงพยาบาล จะมีทำหาอะไรโรงพยาบาลแล้วอย่างนั้นน่ะเอาโยเลมานั่งฉายแสงนี่มึงฉายมะเร็งให้กูดูหน่อย และต้องมันหายจริงมันต้องหายทุกคนไม่ใช่หายแค่บางคน ฉายแสงได้เนี่ยมึงฉายมะเร็งเลยทุกวันนี้ก็ฉายแสงกันเนี่ยตายไปหลายคนเนี่ยมึงเอาโยเลแสงทิพย์มาฉายแสงเลยกูจะดูที่หายจริงไหมเข้าไปเลยศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งชาติ ไปเลยศูนย์วิจัยมะเร็ง และค่ายวิจัยเลยว่าแสงทิพย์มึงเนี่ยสามารถฉายแสงรักษาโรคได้ฉายแสงรักษามะเร็งได้ เอาทำให้ดูสิ มึงเชื่อไหมสมัยก่อนนะความปัญญาอ่อนกูนะ กูนั่งรถแท็กซี่ อีผู้นำกูเขาก็บอกว่าเนี่ยเวลานั่งรถแท็กซี่นะมันอาจจะเกิดอันตรายได้ โยเลเลย ปล่อยแสงทิพย์เนี่ย เวลาเดินทางเนี่ยจะไม่ประสบอุบัติเหตุจะไม่มีอันตราย กูก็เอาเลยจะนั่งยกมืออย่างนี้ อยู่ในแท็กซี่มึงว่าแท็กซี่งงไหม ปล่อยแสงกูนั่งหน้าสุด อีพวกผู้นำตอแหลอยู่ข้างหลังปล่อยแสงทิพย์อยู่ข้างหลังอีคนขับรถมองกระจกหลังก็มีคนบ้านั่งอยู่มองมาข้างกูก็เป็นคนบ้านั่งอยู่นั่งทำแสงโยเล เป็นแท็กซี่นี่กูปวดหัวกระบาลมากนะกูจะบอกให้ แล้วมึงดูความอินกูนะ รู้สึกที่มือไหม ตอนแรกยังไม่รู้สึกไม่รู้สึกอ่ะปล่อยไปตั้งจิตดีๆนะตั้งเจตนาในการรักษาโรคเขาแสงที่กำลังปล่อยออกไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะรู้สึกเอง เริ่มรู้สึกหรือยังเออกูเริ่มรู้สึกร้อนๆแล้ว เริ่มรู้สึกแล้วนั่นแหละร้อนๆบนมือนั่นแหละแสดงว่าแสงที่กำลังปล่อยออกไปเพราะพลานุภาพมันเป็นความอบอุ่นมันเป็นความร้อนที่ปล่อยออกไป เออร้อนจริงแล้วมันร้อนจริงๆนะมึง เริ่มร้อนยิ่งยกมือนานเท่าไหร่ยิ่งร้อนเท่านั้นอ๋อกูก็ไม่แปลกใจมันเมื่อย อาการมือมึงเมื่อยมันก็จะถ่ายความร้อนไปที่จุดที่มึงเมื่อยที่มึงโฟกัสอยู่มันก็ถ่ายอุณหภูมิไป ถ้าตอนนั้นกูฉลาดแต่ตอนนั้นกูเรียนมต้นกูยังไม่เรียนมปลายกูยังไม่รู้จักฟิสิกส์เคมีชีวะกูยังไม่รู้จักวิทยาศาสตร์ถ้ากูรู้จักก่อนหน้านี้กูจะฉลาดกว่านี้เยอะกูจะไม่ไปโง่อะไรแบบนั้นเลยนั่นแหละคนไม่มีความรู้มันจึงโดนหลอก